มาอ่านกันนะพวกเรา การอ่านอย่ามองเพียงว่าเป็นแค่เรื่องกระจิตริดอ่านตำรับตำราหนังสือหนังหากระตุ้นในความคิด อ่านทุกวี่ทุกวันสะสมอย่างน้อยก็วันละนิด อ่านแม้สิ่งใกล้ตัวค้นหาความรู้ต่อยอดในชีวิต ท้าให้อ่าน อย่างนี้ต้องท้าให้อ่าน
อ่านเพื่อคบและก็อ่านเพื่อคิด ทิศทางชีวิตก็จะเปลี่ยนไป
ท้าให้อ่าน อย่างนี้ต้องท้าให้อ่าน
มีปัญหาอะไรรู้คำตอบได้ในใจเมื่อเรานั้น ได้อ่าน
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
ท้าให้อ่าน
โอ้โห
ครับ
วันนี้นะสังเกตได้ว่าเสียงคึกคักครึกครื้นมากเป็นพิเศษ
เป็นเด็กเล็กๆครับ
เป็นน้องเล็กๆนะคะโอ้โหพลังงานล้นเหลือมากแน่นอนนะคะ มาเล่นเพื่อให้นะคะ อันนี้โรงเรียนอยู่ไม่ไกลเท่าไหร่อยู่ชลบุรีเท่านั้นเองนี่
ได้รับ message มาจาก Facebook นะครับ
นี่นะคะ
คุณแม่ส่งมาเขาบอกว่าที่โรงเรียนกาญจนาวิทยาชลบุรีเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เพิ่งสร้างห้องสมุดเสร็จนะครับ
นะคะ
และตอนนี้ขาดหนังสืออยู่นะครับวันนี้เราเล่นเพื่อให้ที่นี่นะครับ
ใช่แล้ว ใช่แล้วนะคะ แต่โรงเรียนอะไรจะเป็นโรงเรียนใจดีนะคะ มาเล่นเพื่อให้นะคะเพื่อนๆที่ชลบุรี แล้วหนังสือโจทย์จะเป็นหนังสืออะไรนั้น
ครับ
ไปชมกันค่ะ
เชิญครับ
มาที่โรงเรียนเพลินพัฒนา ในชั่วโมงการอ่านแบบนี้เหมาะอย่างยิ่งกับคำท้าของเรา
รีบส่งตะเกียงนี้ เร็วเลย ตะเกียง โอ้ยไม่ไหวอะ
รับไปเลยครับ
ครูครับกล่องอะไรไม่รู้ รายการท้าให้อ่านขอท้าน้องๆโรงเรียนเพลินพัฒนากับหนังสือ3เล่มนี้
ท้าให้อ่านขอนำน้องๆทุกคนไปรู้จักกับตัวละครแห่งโลกนิทานที่โลดแล่นมานานแสนนานผ่านหนังสือนิทาน3เล่มนี้ อย่างเรื่องหนูบ้านกับหนูนาสอนให้เรารู้ว่าการดำเนินชีวิตของแต่ละคนย่อมแตกต่างกันเรื่องลูกหมู3ตัวสอนให้เรารู้ว่าคนที่คิดหรือทำสิ่งไม่ดีย่อมได้รับผลที่ไม่ดีตอบแทนส่วนเรื่องลูกเป็ดขี้เหร่ก็สอนให้เรารู้ว่าไม่ควรดูถูกคนอื่นเพียงเพราะว่าเขาแตกต่างจากเรา หนังสือสนุกๆแบบนี้จะทำให้น้องๆโรงเรียนเพลินพัฒนาพิชิตขุมทรัพย์หนังสือไปได้เท่าไหร่มาเอาใจช่วยพวกเขากันครับ
ตื่นเต้นมากเลยครับเพราะว่าตอนแรกที่ครูพาเดินไปนึกว่าต้องไป สอบซ่อมสบายๆอ่านไปเป็น10 ครั้งแล้วครับมั่นใจครับพวกเราเพลินพัฒนาสู้
มาแล้วนะคะน้องๆนะคะชั้นประถมต้นนะคะจากโรงเรียนเพลินพัฒนา ตบมือโรงเรียนตัวเอง น้องๆนะคะวันนี้หนังสือโจทย์มี3เล่มเลยมาเป็นชุดนะคะนิทานคำศัพท์สติกเกอร์นั่นเองนะคะ
มีลูกเป็ดขี้เหร่ลูกหมู3ตัว
และหนูบ้านกับหนูนานั่นเองนะคะ
พี่แทนชอบเล่มไหนครับผม
ลูกหมู3ตัวครับ
ทำไมอะครับ
ภาพคมชัดมากครับ
อ๋อดูแต่ภาพนะครับ HD เลยนะครับ widescreen Blu-ray นะครับ
ชอบตัวไหนครับ3ตัวเนี่ย
ชอบตัวน้องเล็กสุดครับ
มันหน้าตาเหมือนกันหมดเลยนะฮะมองไม่ออกตัวไหนเล็กตัวไหนโต
มันนั่งนี่ถ้ามันยืนนี่จะรู้
อ๋อจะรู้
แต่ว่าจะสามารถตอบคำถามเราได้หรือเปล่านะคะเราต้องมาพิสูจน์กันที่ข้อแรกเพื่อคัดตัวนะคะถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัวเลยค่ะ
มาพวกเรา ไปคัดคนกันเลย
กองเชียร์เพลินพัฒนาพร้อมส่งกำลังใจให้เต็มที่
ข้อมูลสำหรับคำถามข้อแรกนะคะมาจากหนังสือโจทย์ค่ะมีภาพนะเป็นภาพของตัวละครนี่แหละนะคะในหนังสือโจทย์มาให้ดูกันไปดูนะคะแล้วก็ท้าให้คิดเลยค่ะ
น้องฮะ อะไรอ่ะ
มันเหนื่อยครับเหนื่อยครับเหนื่อยครับ
ทำไมมันเหนื่อยอ่ะ
มันไปเป่าบ้านแล้วบ้านมันไม่พังครับ
หนูรู้ได้ไงอ่ะ
อ่านสิครับ
มันกินกับนอน
กินลูกหมูก็เลยจะไปเป่าบ้านของลูกหมูให้พังเราจะได้เข้าไปกินลูกหมูได้
อยากกินลูกหมู
ก็เป่าจน
ทำไมมันไม่ซื้อหมูสเต๊กกิน
มันไม่มีอยู่ในป่าอยู่ในป่า
อ๋อไม่มีน้ำจิ้ม มาหน้าต่อไปเหลือ
อยากกินลูกหมูครับหิวครับ
มันเป็นอะไรเนี่ยมันอยากจะกินลูกหมูจังเลยอ่ะ
แต่หมูอาจจะแก่แล้วแล้วก็หนังหรือว่าหนังเหนียวแล้วก็บอกว่าเนื้อไม่อร่อยแต่ถ้าเป็นลูกหมูเนื้ออาจจะนุ่ม ถูกปากหมาป่าค่ะ
อ๋อนี่เพราะความถูกปากต่อไปต่อไป
โกรธครับโกรธครับโกรธ
ใครมันทำให้โกรธ
เพราะว่าลูกหมูตัวที่3ที่เป็นพี่โตสุดเขาใช้ด้วยอิฐแล้วเวลามันเห็นลูกหมู3ตัวอยู่มีความสุขมันก็เลยโกรธ
เขามีความสุขอิจฉาเขามันก็ทุกข์อะดิ
ใช่
เลยมุ่งมั่นจะกินให้ได้
ใช่ครับมีสารอาหารเยอะ
โมโหหิวว่างั้น
ใช่ครับ
อ๋ออะไรอ่ะวะเนี่ย
มันตกใจเนี่ยครับ
อะไรหน้าตาตกใจอะไรมันอ้าปากอย่างเงี้ยครับ
มันกลัวมากกว่าเพราะตอนนั้นลูกหมู3ตัวมันต้มน้ำไว้รอให้ หมาป่ามันลงมาแล้วมันก็ ลงมาจากวงไฟแล้วมันก็จะร้อง
เหรอมันจะร้องเสียงอะไรครับเนี่ย อาร์ตนี่ร้อนแล้วเหรอถ้าร้อนกว่านี้
ร้อน
โอ้โหน้องๆอธิบายการแสดงอารมณ์ของหมาป่าหึ่มเลยนะคำถามจะเกี่ยวหรือเปล่าจะเกี่ยวยังไงฟังจากพี่ทรายครับ
ต้องเกี่ยวอยู่แล้วล่ะค่ะเพราะว่าคำถามมีอยู่ว่านะคะหมาป่าเจ้าเล่ห์นะคะบอกกับลูกหมู3ตัวว่ามีคนฝากของขวัญมาให้ให้เปิดประตูรับด้วยจ้าแต่ว่าลูกหมู3ตัวรู้ทันนะคะก็เลยไม่ยอมเปิดประตูให้พอพูดอย่างนั้นแล้วนะคะหมาป่าเลยแสดงอารมณ์แบบไหนออกมานะคะระหว่างแบบข้อกอไก่ หรือว่าแบบข้อ ขอไข่ค่ะ
จากสถานการณ์นี้หมาป่าจะแสดงอารมณ์แบบไหนกันแน่
ถึงเวลาท้าให้ตอบค่ะ
อ้าวเชิญเลยฮะเชิญเลยฮะน้อง
ในข้อแรกนี้ครับน้องๆเทคำตอบมาทางขอไข่ แล้วก็เลือกทั้งหมด30คนเลยครับ
แน่ใจหรือเปล่า
มั่นใจหรือตอบตามกันหรือว่ามันยังไงไหนบอกหน่อยสิทำไมต้องเป็นหน้านี้
ทำไมต้องหน้านี้
เพราะว่าถ้าเกิดลูกหมูไม่เปิดประตูให้แล้วมันจะเหนื่อยได้ยังไงเพราะว่ามันก็ยืนอยู่หน้าประตู
อันนี้คือหน้าอะไรอันนี้กอไก่นี่อันนี้คือหน้าอะไรแบบนี้เหนื่อย
มันตอแตได้
ว้าหลอกไม่สำเร็จอ่ะเซ็งอ่ะอย่างงี้
แต่มันก็ยังอยากกินอยู่
เลยมาเป็นแบบนี้เหรอ
ใช่
หิวอันนี้คือหน้าหิวหรืออะไร
หน้าโกรธ
หน้าโกรธ
เหรอโมโหหิวอยู่น้องอ่านมาแน่
ถ้าเกิดว่าเราทำอะไรไม่สำเร็จนะคะบางครั้งถ้าเกิดเราเป็นคนใจร้อนเราก็อาจจะโมโหอะไรอย่างเงี้ยค่ะยิ่งหิวอยู่ด้วยก็อาจจะ
โมโหหิวเลย แล้วถ้าหน้าอย่างเงี้ยคะมันควรจะเป็นตอนไหนตอนไหนหน้าอย่างงี้หน้าอย่างงี้ควรจะเป็นตอนไหนอ่ะหนูอะไร
ตอนที่ทำงานไม่สำเร็จแล้วทำจนไม่มีแรงแล้ว
อะไรนะ
เวลาที่ทำหน้าแบบนี้จะเป็นเวลาที่ทำงานจนแบบเหมือนจนไม่มีแรงแล้วหายใจไม่ทันแล้วมันก็จะหอบ
ก็ตอนเล่นนเรศวรไง หน้าพี่สายอย่างเงี้ยตอนยิงธนูใช่ไหม
สรุปแล้ว อันนี้โมโหทุกคนเชื่อว่าเป็นอันนี้ แน่ใจเปล่า อ้าวได้ถ้าแน่ใจขนาดนี้นะคะฟังคำเฉลยเลยค่ะ
ความมั่นใจของน้องๆจะทำให้ผ่านเข้ารอบทั้ง30คนหรือเปล่า
ข้อขอไข่นั่นเองค่ะ
ภาพขอไข่คือหมาป่าโมโหเนื่องจากพยายามหลอกลูกหมูทั้ง3ตัวให้หลงเชื่อแต่ลูกหมูทั้ง3ตัวรู้ทันและไม่ยอมเปิดประตูให้จึงทำให้หมาป่าโมโห ส่วนภาพกอไก่คือหมาป่าลิ้นห้อยด้วยความเหนื่อยเพราะพยายามที่จะเป่าบ้านอิฐของลูกหมูให้พังเพื่อจับลูกหมูกินแต่เป่ากี่ครั้งบ้านอิฐก็ไม่พังหมาป่าจึงลิ้นห้อยแบบนี้ครับ
ผ่านเข้าไป30คนแบบนี้นะคะเพื่อนๆที่กาญจนาวิทยานะคะก็มีสิทธิ์ลุ้นว่าจะได้หนังสือนะไปเล่นเพื่อให้เขานะ30เล่มด้วยกันมาลุ้นกันดีกว่าว่าน้องๆจะออกตัวนะคะสามารถสะสมขุมทรัพย์หนังสือกันไปได้เท่าไหร่นะในข้อ2คำถามอ่านสดของเราตอนนี้นะถ้าพร้อมเตรียมตัวเลยค่ะ
มาพวกเราข้อนี้ ไปเล่นเพื่อให้กันเลย
ข้อที่2นะคะคำถามอ่านสดของเรานะคะมีป้ายสัญลักษณ์มาให้น้องๆได้ดูกันไม่รู้ว่าจะเคยเห็นกันหรือเปล่านะคะไปดูแล้วท้าให้คิดเลยค่ะ
เคยเจอกันหรือเปล่าเนี่ยมาดูเร็ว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 
รูปนี้เขาแสดงว่าเขากำลังยกของอยู่ครับ
โทษนะพี่มิกเคยเห็นไหมครับ
เคยครับ
เห็นที่ไหน
เขากำลังเอารถเข็นแล้วก็ยกของไปจัดร้านครับ
เหรออันนี้คือไปจัดร้านเหรอฮะ
กำลังยกของเอาไปให้ลูกค้าครับ
อ๋อ
น่าจะยกแอร์อยู่นะครับ
ยกแอร์ยกไปทำไมครับผม
ยกไปติดครับ
พนักงานติดแอร์
ถูกต้อง
อ๋ออันนี้ส่วนไหนของแอร์ฮะโทษ
อันนี้ก็ส่วนข้างบนครับอันนี้เป็นสัญลักษณ์เบอร์ 5
ไหนรูปเนี้ยนะ
มันเล็กมากครับต้องดูดีๆต้องซูมเข้าไป60 ล้านพิกเซลครับ
อ๋อ อ๋อเบอร์5อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วคือประหยัดไฟ
ครับ
อ๋อ แล้วทำไมต้องใส่หมวกอ่ะ
ให้มันเป็นระเบียบหน่อยครับ
อ๋อถ้าถอดหมวกผมจะร่วง
หรือว่าเป็นเพราะหัวล้าน
ลงมา อะไรนะ
เป็นยูนิฟอร์มครับ
ยูนิฟอร์มพวกนี้สีอะไรฮะเนี่ยที่ใส่กัน
สีแดงนะคะ
ใส่ชุดแดงแป๊ดเลย
ค่ะเพราะว่าสังเกตง่ายค่ะ
ทำไมต้อง อ๋อเห็นไวๆเรียกมา มายกของเหรอ
ค่ะ
ไม่คิดว่าเขาเป็น ครอบครัวเดียวกันพี่น้องบ้างเหรอ
ไม่ค่ะ
ไม่เลยทำไมอะครับ
คิดว่าเวลา จะทำอะไรอะค่ะเราก็ควรจะแบบว่า ช่วยกันแล้วถ้าเกิดว่าเราควรจะสร้างสัมพันธ์ระหว่าง
อ๋อ
ครอบครัวอื่นนะคะ
นี่เป็นภาพรณรงค์น้ำใจไทย อย่าลืมนะครับพี่น้องชาวไทยนะครับช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะครับในภาพนี้นะครับผม อันนี้อะไรอะฮะ
อันนี้คือลูกศรเพื่อเป็นเครื่องหมายว่าด้านนี้ยกขึ้น
ทำไมต้องยกขึ้นอ่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดเป็นตู้เย็นอาจจะกลับหัวถ้าเกิดไม่มีลูกศร
แล้วกลับหัวแล้วไม่มีผลเสียอะไร
ชิ้นส่วนที่ประกอบอยู่อาจจะเลื่อนเป็นนิดนึงก็ได้แล้วก็ทำให้พัง
แล้วถ้ารูปอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างนี้ได้ไหมอะ
ไม่ได้
ฮะ
ไม่ได้เดินไม่ได้เพราะว่าไม่ใช่สไปเดอร์แมน
โอ้เห็นแล้วทำให้เราเข้าใจว่าเวลายกของต้องช่วยกันใช่ไหมครับสร้างความสามัคคีกันเอ๊ะคำถามจะเกี่ยวกับความสามัคคีหรือเปล่าไม่ทราบนะครับฟังจากพี่ทรายเลยจ้ะ
โอ้โห มีดูเป็นข้าวของหลากหลายมากเลยนะคะ แต่คำถามก็คือสัญลักษณ์เมื่อสักครู่นี้นะคะ ควรจะอยู่บนกล่องสินค้าอะไร ระหว่างข้อกอไก่นะคะ ตู้เสื้อผ้า หรือว่าข้อขอไข่ตู้เย็นค่ะ
ตู้เสื้อผ้าหรือตู้เย็นที่ควรจะมีสัญลักษณ์แบบนี้อยู่บนกล่อง
ถึงเวลาท้าให้ตอบค่ะ
ตอบเลยลูก
ดูครับน้องๆเพลินพัฒนาพร้อมใจกันตอบว่าเป็นสัญลักษณ์บนกล่องตู้เย็น
เอาอีกแล้วทำไมถึงบอกว่าไอ้สัญลักษณ์ที่เห็นเนี่ยมันอยู่บนตู้เย็น
ก็เพราะว่าถ้าเกิดเป็นตู้เสื้อผ้าครับเขาจะต้องแยกออกมาเป็นชิ้นส่วนมาประกอบแต่ถ้าเป็นตู้เย็นมันจะเป็นสำเร็จรูปมาโดยเฉพาะ
อุ้ย
อันนี้แค่ผนังเดียวหรือเปล่า
ไม่เคยซื้อตู้นี่สิเสื้อผ้าก็ใส่กล่องเดียวไม่มีใครแยกชิ้นถือหรอกเดินหลายรอบ
ไม่แต่เขาขนใส่รถกระบะเลยครับ ถ้าเป็นตู้เสื้อผ้ามันจะยกด้านไหนก็ได้เพราะว่าเขาจะบรรจุไม่ให้แตกแต่ว่าถ้าเป็นตู้เย็น มันจะสำเร็จรูปมาเลยถ้าเกิดเราคว่ำพลิกไปพลิกมาเรื่อยๆอาจจะมีสิ่งของหล่นแตกพังบ้างเพราะว่าเราไม่สามารถประกอบเองที่บ้านได้มันมีวงจรเยอะแยะข้างในที่เราไม่สามารถประกอบ
กลับไปกลับมาไม่ได้เหรอเอาหัวขึ้นเอาหัวลงอย่างนี้ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ครับแล้วที่บ้านเคย้มีใครเอากลับด้านใช้ไหม
ได เอ้ยมี
ตอนน้ำท่วมอ่ะโอ้ยพลิกกันเละเลย
เอาก็นั่นมันน้ำท่วมนี่
อ๋อไม่เกี่ยวกับอันนี้
ข้อนี้นะคะถ้าสมมุติว่าขอไข่ถูนะน้องๆนี่ประเดิมเลยวันแรก 10,000 กับ 30 เล่มถ้าผิดออกตัวเบามากวันแรกถือว่า
ก็จบเฮเลย
ไม่ได้เลยฟังคำเฉลยค่ะ ข้อขอไข่ค่ะตู้เย็นประเดิมรับไปเลย 10,000 กับอีก 30 เล่มเย้
สัญลักษณ์นี้อยู่ข้างกล่องตู้เย็นครับเพื่อเป็นคำเตือนให้ขนย้ายโดยใช้คน2คนขึ้นไปและให้ยกกล่องในแนวตั้งเพื่อป้องกันความเสียหายของคอมเพรสเซอร์ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการทำงานของตู้เย็น ส่วนตู้เสื้อผ้าจะมีทั้งแบบยกทั้งตู้ที่ประกอบเสร็จแล้วและแบบที่แยกเป็นชิ้นแล้วนำมาประกอบกันซึ่งการยกตู้เสื้อผ้าสามารถยกได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอน และคุณผู้ชมก็สามารถร่วมสนุกกับท้าให้อ่านได้ด้วยการแนะนำหนังสือเล่มโปรดที่ชื่นชอบพร้อมบอกเหตุผลว่าชอบเพราะอะไรส่งมาที่รายการท้าให้อ่าน 145 ถนนวิภาวดีรังสิตเขตหลักสี่กรุงเทพ 10210 หรือ read@thaipbs.or.th สัปดาห์นี้เรามีหนังสือลูกหมู3ตัวมอบให้10รางวัลครับ
จริงๆแล้วนะหนังสือนิทานถือว่าเป็นการปูพื้นฐานเบื้องต้นให้กับน้องๆนะคะในเรื่องของความสนุกแล้วก็แฝงไปด้วยข้อคิดด้วยนะคะ
อ๋อมีข้อคิดตอนท้ายให้สนุกไป
มีข้อคิดในตอนท้ายด้วยแล้วก็ความสนุกนั้นช่วยให้จดจำได้ดีขึ้นแต่สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้นะคะต้องเริ่มจากการอ่านเพราะว่าเราจะรู้รอบด้าน
ครับ ถ้าเราอ่านรอบตัวครับ
ถ้าเราอ่านรอบตัวพรุ่งนี้กลับมาเจอกันสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ท้าให้อ่านอย่างนี้ต้องท้าให้อ่าน มีปัญหาอะไรรู้คำตอบได้ในใจเมื่อเรานั้น ได้อ่าน